นะครับโรคพิษสุนัขบ้าก็ปรากฏว่าท้องถิ่นหลายท้องถิ่นก็เลยไม่กล้าสนับสนุนงบประมาณ ในการจัดซื้อวัคซีนให้กับฉีดมีคนเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กลับมาติดอีกครั้งหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าจะมีคนเสียชีวิตเท่าไหร่แต่ประมาณสักเกือบสามสิบคน ไม่แน่ใจว่ายี่สิบเจ็ดหรือสามป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับนั้นก็ครอบคลุม เรียบร้อยดีนะครับนี่คือสิ่งที่
การเฝ้าระวังโรคค่ะ และการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้านะคะ เมื่อเกิดโรคก็มีการประกาศเขตโรคระบาดชั่วคราวในรัศมี ห้า กิโล
สีแดงก็คือที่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 พบผู้เสียชีวิตนะครับ ก็ก็จะเป็นโซนโซนชายแดนนะครับ ก็จะอยู่ตามชายแดน
ถ้าวันต้องมีการถวายรายงานหรือท่านเกิดเสด็จเยี่ยมหรืออะไรก็ตาม แล้วเกิดทรงถามเรื่องนี้ผมตอบไม่ได้
ดังนั้นของเราเนี่ย ประมาณร้อยไร่เนี่ยคิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับและเผื่อแต่เราต้องบริหารจัด
นะครับถ้าเขาตายเราเผาศพให้เขาเสร็จเลย หรือ ใครก็ได้พี่น้องประชาชนที่เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวถ้าตายเอามาให้เราเผาให้ได้
เทียบกับแรงงานต่างด้าวที่ขึ้นทะเบียนกับเรานะครับ ก็จำนวนไม่มากนะครับ ก็กิจกรรมที่พวกเราทำนะครับ ก็เป็น
ว่ามีการขยายเวลาไปอีก ห้า ปีนะครับ ก็คือ เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยมีแปดยุทธศาสตร์สำคัญ
เขาจะอยู่ภายใต้ที่ดูแลมีการดูแลอย่างดีดูแลเขาตั้งแต่เข้าไปที่ศูนย์ขอโทษนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งที่เขาเสียชีวิต เราก็จะสามารถเผาซากของเขาได้ด้วยในพื้นที่แล้วก็จะไม่รบกวนประชาชนทีนี้ ทางการประสานงานของทุกหน่วยเนี่ย ก็ไปได้ที่ที่แถวแถวคลองห้า นะครับประมาณสักร้อยกว่าไร่ ก็วันนี้เรามาประชุมกัน แล้วเพื่อจะแต่งตั้งทีมงานออกไปทำงาน นะครับเพื่อจะทำ shelter ตรงนี้ให้ได้นะครับถ้าสำเร็จถือว่าเป็น shelter ที่ น่าจะใหญ่ ที่สุดแล้วก็เป็นตัวแทนที่สมบูรณ์ที่สุดที่มี คนจะมาดูงานได้ในการบริหารสุนัขจรจัด นะครับวันนี้มติออกไปก็คือ มอบหมาย นะครับให้องค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับที่ท่านคำรณวิทย์ท่านเสนอโครงการตรงนี้นะครับร่วมกับปศุสัตว์ขึ้นมา เราก็จะมีมติตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อไป ดำเนินการรีบดำเนินการให้ได้จะเป็นการออกแบบนะครับแล้วก็ ดำเนินการประสานขอใช้ที่จากราชพัสดุที่ที่ได้นี่เป็นที่ราชพัสดุนะครับต้องก็ ต้องขอจากกรมธนารักษ์แต่ตอนนี้ จริงๆแล้วกรมธนารักษ์ให้กับกรมประชาสัมพันธ์ใช้อยู่แต่ท่านนายกอบจไปประสานและกรมประชาสัมพันธ์ก็ จะให้เราใช้ได้ประมาณร้อยกว่าไร่แต่เราต้องไปขอถูกต้องอีกทีหนึ่ง ก็จะประสานตรงนั้น แล้วก็มอบหมายให้ทีมงานนะครับไปดูว่า ถ้าเราตั้งตรงนี้ขึ้นมาได้แล้ว ท้องถิ่นทุกแห่งในจังหวัดนะครับก็อยากจะบริหารว่าถ้าใครบริหารในพื้นที่ตัวเองไม่ได้ก็ส่งเข้ามาที่เข้าศูนย์ในอนาคตอาจจะเป็นปีสองปีข้างหน้าที่ศูนย์สำเร็จแล้ว นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วหวังว่า วันข้างหน้าเราจะเป็นจังหวัดที่ ถนนสะอาดเรียบร้อยไม่มีสุนัขจรจัดเดินแต่ทุกสุนัขทุกตัวจะอยู่ในการบริหารจัดการที่เขาจะมีความสุข
มาดำเนินการได้แล้วก็เป็นไปตามที่มติที่ท่านผู้ว่าจะออกคำสั่งต่อไปว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมร่วมกันระหว่างผมระหว่างบริษัทระหว่างโยธานะเพื่อออกแบบให้สุดซึ่งท่านผู้ว่าก็มอบนโยบายแล้วว่าภายในไม่เกินสองเดือน นะครับจะเป็นรูปธรรม นะก็เชื่อว่าไม่น่ามีอุปสรรคอะไร ตอนแรกผมมองว่าถ้าหมื่นตัวเนี่ยเราแบ่งเป็นโซน นะฮะอาจจะเป็นเกาะหมาเกาะแมวที่เราคิดไว้นะครับเดี๋ยวไปหารือกันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะผมเชื่อว่าทำแล้วต้องทำให้ดีเพราะเราสานต่อปณิธานของพระองค์ท่าน นะครับ อันนี้รับรองว่าทำให้เป็นตัวอย่างนะนโยบายท่านผู้ว่านะครับ